ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่าย มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ ปอปา พามาดูเหรียญท่านผู้ชมฮะ ช่องของปอปาได้รับเหรียญจากนักสะสมท่านหนึ่งส่งมาจากกรุงเทพมหานคร เขต ห้วยขวางรัชดาเนาะ <coughs> รู้สึกจะ <laughs> ท่านผู้ชมฮะนี่คืออะไรเอ่ยโอ้โห เป็นประวัติศาสตร์ท่านผู้ชมฮะ <laughs> นี่คือกล่อง นี่คือพัสดุกันกระแทกโอ้โหโอเคเนาะกล่องค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรท่านผู้ชมฮะ กล่องค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรมีขนาดเต็มหน้าจอโทรศัพท์เลยหน้าจอ วิดีโอเลยท่านผู้ชมดูเหรียญที่มีเยอะไหมเรามาดูกัน เหรียญที่ส่งมาจาก ห้วยขวางกรุงเทพมหานครเดี๋ยวป้าปาขอหยิบออกก่อนเนาะ ขอหยิบออกก่อนนะฮะว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างเดี๋ยวป้าปาขอขยับกล้องก่อนท่านผู้ชมว่า เนื่องด้วยกล่องมีขนาดใหญ่แล้วค่อนข้างจะใหญ่ป้าปาต้องขยับกล้องนิดหนึ่งเดี๋ยวป้าปาเอาลงก่อนท่านผู้ชมฮะเอากล้องลงก่อนเพราะเราเปิดกล่องแล้วเนาะเดี๋ยวเราดูกันเลยว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างอันนี้ก็คุยกับแอดมินแล้วท่านผู้ชมอาจจะมีนอกรายการในรายการเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งกลับไปเองคือป้าปามีหน้าที่มาเปิดกล่อง ให้ นักสะสมทางบ้านได้ดูกันแล้วก็ให้เจ้าของเหรียญได้เห็นนะว่ากล่องของท่านมาถึงแล้วเหรียญของท่านมาถึงมีประมาณปานนี้ก็จะบันทึกอยู่ใน คลิปวิดีโอโอเคนะท่านผู้ชมเนาะ จะมีเหรียญอะไรกันบ้าง เดี๋ยวปา ตรงนี้อันนี้เป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนับเป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกเดี๋ยวปา เททีละรายการเนี่ยเนาะรู้สึกว่าจะเยอะอยู่พอสมควรท่านผู้ชมฮะเหรียญรายการนี่เป็น2 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะพอปาจะไม่หยิบขึ้นมาบนมือแล้วนะฮะคลิปนี้เพราะรู้สึกว่าเหรียญเราค่อนข้างจะเยอะท่านผู้ชมเนาะจะได้ดูกันได้หลายชนิดราคาอันนี้เหรียญ2 บาทที่ระลึกนะใครที่มีส่งได้นะฮะ ช่องปาปาก็ยังรับซื้อกันอยู่นะเหตุผลข้อมูลกฎอะไรก็ไปคุยกับแอดมินเอาก็ไม่มีกฎเลยมากท่านผู้ชมมาเพียงแต่ว่าบอกจำนวนการผลิตเหรียญของท่านส่งมากี่เหรียญกี่เหรียญประมาณนั้น อันนี้เป็นเหรียญปีอะไรเอ่ยท่านผู้ชมว่าปี40นะ เหรียญ2 บาทเหรียญ2 บาทจบไปแล้วทีนี้มาดูเหรียญ10 บาทท่านผู้ชมอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2540ท่านผู้ชม40ปาปาดูก่อนนะปาปาพูดผิดไหมว่าเป็น40เราวางไว้ตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมปี40แล้วนี่เป็นปีอะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะนี่ปีอะไรเอ่ยรู้สึกเทปจะยาวแน่นอนท่านผู้ชมเนาะเทปยาวแน่นอนวันนี้ อันนี้เป็นปีพ.ศ. 2534ปาปาวางไว้ตรงนี้เนาะไม่ออกนอกจอนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราปาปาเปิดไปเรื่อยๆ FD ข้างบ้านก็ดูไปเรื่อยๆนะว่าเหรียญที่ปาปารอลุ้นว่าที่เปิดกันวันนี้ปาปารับซื้อทั้งหมดไหม อันนี้เป็นปี42ท่านผู้ชมฮะวางต่อตรงนี้ก่อนเนาะอ่ะ ปอปาจะคงไม่พูดอะไรมากมายท่านผู้ชมฮะนะจำนวนการผลิตอะไรก็ไม่ต้องคุยแล้วล่ะอันนี้เป็นปี44โอเคฮะท่านผู้ชม <laughs> ปอปาไม่พูดอะไรมากมายแต่ว่าเห็นเหรียญเยอะเลยนะท่านผู้ชมฮะอยู่ตรงนี้อีกเยอะเลยเมื่อกี้ปอปาเทออกเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะใครมีเหรียญและอยากขายดูคลิปปอปาเปิดกล่องท่านผู้ชมฮะอันนี้น่าจะเป็นปี441ท่านผู้ชมอ่ะนะเป็นปี41วางไว้ตรงนี้เอาละมีกี่เหรียญกี่เหรียญเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนี่เจ้าของเนี่ยก็เคลียร์กับแอดมินบ้างแล้วล่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นปีพ.ศ. 2543อ่ะตรงนี้ อันนี้เป็น เดี๋ยวทีละอย่างท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นเหรียญ2 บาทสีขาวปอปาดูเลยเนาะเดี๋ยวปอปาดูให้ใช่ระหว่างปุ๊บไม่ใช่ก็จะบอกอ๋ออันนี้ยังไม่เป็นทางการนะอะไรประมาณนั้น ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นปีพ.ศ. 2550 <laughs> ปี50ท่านผู้ชมฮะอ่ะห่างหายกันไปนานเนาะปี50อ่ะ ใครมีก็มีเยอะหรือยังไงก็ลองคุยกับแอดมินดูราคาเขาไม่สูงนะท่านผู้ชมปัจจุบันนี้ราคาไม่สูงนะ ราคาเขาไม่สูงแล้วล่ะเพราะได้ซื้อหากันไปเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะอ่ะเรามาไล่ทีละรายการทีละรายการ เวลาปอปาเปิดกล่องอาจจะไม่ได้คุยสนุกสนานนะท่านผู้ชมเพราะตั้งหน้าตั้งตาจะให้ดูเหรียญนะจะให้ดูเหรียญอยากจะให้ดูครบๆไปเลยเพราะว่านักสะสมเขาส่งมาเนี่ยอยากให้รู้ว่ามีเหรียญแบบไหนบ้างที่เขาส่งมาอยากให้ FC ทางบ้านอยากให้เจ้าของเหรียญได้ดูด้วยนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเหรียญก็ <laughs> เป็นเหรียญ2 บาทเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกท่านผู้ชมฮะนะคุยแล้วกับแอดมินไว้เดี๋ยวก็ไปดูแล้วกันท่านผู้ชมฮะนะน่าจะมีเหรียญเด็ดด้วยไหมเหรียญไม่เด็ดด้วยเดี๋ยวก็ไงก็ไปคุยกับแอดมินเอาปาให้ดูว่าเหรียญแบบนี้เจ้าของเหรียญเขาส่งมาอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะเราวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านผู้ชมเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนถ้านานเกินไปปาเล่นนานเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเทปความสามารถของวิดีโอแอปเขาจะตัดหนีท่านผู้ชมฮะอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนอ่ะปื๊ด หลังจากนั้นมาดูตรงนี้เลยท่านผู้ชมดูตรงนี้เลยอ่ะดูคลิปช่องของปาปาได้เปรียบนะฮะได้เปรียบมากปาปาจะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่ามีรายการเห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้รับซื้อทั้งหมดเลยแล้วต่อมาก็รับซื้ออีกท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2500เนี่ยท่านผู้ชมฮะนะ เนี่ยใครที่มีเนี่ยปาปารับซื้อนะฮะอ่ะวางไว้แล้วมีอะไรต่อมาเนี่ย1 บาท3รอบท่านผู้ชมฮะเนี่ยปอปาก็รับซื้ออีกเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วตรงนี้ก็เป็นเดี๋ยวไปเคลียร์ท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญ1 บาทเป็นเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินปี05เนี่ยท่านผู้ชมฮะปอปาโปรโมชั่นอยู่นะฮะโปรโมชั่นอยู่นะ อ่ะเนี่ยปาปารับซื้ออยู่แล้วก็รับซื้ออยู่บ้างอีกก็จะเป็นเหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2520 เรือหงส์ท่านผู้ชมฮะอ่ะนะโอเคเนาะวางไว้ตรงนี้แล้วนี่เป็นเหรียญครุฑท่านผู้ชมฮะค่อนข้างสภาพสวยอ่ะเดี๋ยวแอดมินจัดการให้เนาะวางไว้ตรงนี้ ต่อมาฮะท่านผู้ชมต่อมามีเหรียญเล็กๆก่อนไหมเอ่ยอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยปาปาไม่มั่นใจอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยมาเรามาดูกันท่านผู้ชมฮะปื๊ดเทออกมาเลยอ๋ออันนี้เป็นเหรียญ5บาทท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ5บาทปกติธรรมดานะตรงนี้อ่ะ แล้วก็เป็นเหรียญ กาญจนาภิเษกชนิดราคา5บาทอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้เป็นเหรียญ5บาทคุดตรงปีพ.ศ. 2525 วางไว้ตรงนี้อันนี้ก็เป็น5บาทที่ลึกปกติธรรมดาฮะท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็มีเหรียญ5บาทที่เช่นเดียวกันปกติธรรมดาโอเคเนาะ แป๊บนึงนะฮะรายการเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอ้าวอันนี้ อ่ะเดี๋ยวดูปาปาดูให้ฮะเป็นเหรียญ10บาท2สีหมุนเวียนปีอะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะ
ตรงตรวจโค้ดด้วยนะคะ
อ้าวเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้เป็นปีพ.ศ. 2554อ่ะติดมาท่านผู้ชมฮะวางไว้ตรงไหนกันวางตรงนี้ปุ๊บเมื่อกี้บอกแอดมินตะโกนมาบอกให้ตรวจโค้ดเพราะว่าปาปาลืมจริงถ้าน้องเขาไม่บอกอ่ะดูให้นะท่านผู้ชมฮะภาวนาให้เป็นโค้ดสำคัญนะอยากได้มากอยากได้มากท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นโค้ด29ฮะนะตีเป็นโค้ดหาง่ายโค้ด29ท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นนี่คืออะไรเอ่ย <laughs> รัดหนังยางมาอย่างดีมาเรามาดูกันต่อท่านผู้ชมฮะเนี่ยเขาเนี่ยท่านผู้ชมบางทีปาต้องมาเปิดดูใช่ไหมเขาใส่มาคนละชุดเห็นไหมฮะอ่ะเหรียญนี้เราตรวจแล้วมาดูเหรียญนี้ต่องั้นอ่ะ อันนี้28ฮะ28 29เป็นโค้ดหาง่ายราคาซื้อขายก็ยังไม่เกินหน้าเหรียญสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญ5บาทราชินีผมมวยที่ระลึกอ่ะเขาใส่มารวมกันเห็นไหมฮะบางทีคนละชนิดราคานะเราก็มาเปิดดูกันท่านผู้ชมฮะ พี่ปอปาไม่มั่นใจว่าปอปาจะพยายามจะใช้สายตาเล็งว่าเหรียญตรงไหนที่อยู่ในเครือข่าย เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยไหมอย่างเงี้ยนะประเดี๋ยวว่าไม่ท่านผู้ชมเผื่อแอปเขาความสามารถเขาน้อยไง เห็นไหมท่านผู้ชมฮะนี่คือ เหรียญ ครุฑธนาคารไทยแห่งแรกท่านผู้ชมฮะ เนี่ยอ่ะ แล้วก็ออมสินเห็นไหมฮะนี่มาครบเลยเอเปกด้วยปอปาให้ดูคร่าวๆจบแล้วเดี๋ยวคุยกับแอดมินจบแล้วเนี่ยนะเจ้าของเหรียญเนี่ยเดี๋ยวปอปาก็จะยืมเหรียญของท่านที่ขายช่องของปอปาเนี่ยทำเป็นคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อใหม่เนาะโอเคไหมฮะโอ้โหเราได้กันมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะเอเปกก็ได้ ออมสินก็ได้ครุฑก็ได้ท่านผู้ชมฮะวันนี้แจ่มจริงเลยท่านผู้ชมอันนี้เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญเดี๋ยวดูเหรียญตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญโบราณแต่ได้เจาะรูมาท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่คนโบราณก็เจาะรูมาอันนี้เป็นตราแผ่นดินปะปาเอาออกอย่างนี้เลยนะนี่ไว้ก่อนอ่ะฮึบ ท่านผู้ชมฮะนี่เราได้กันมา3เหรียญก็มีเหรียญร5 ใช่ไหมฮะร5ตราแผ่นดินอันนี้ร6ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นร6เสียดายมากเลยท่านผู้ชมเจาะรูมานะเขาจะเป็นตำหนิเลยโอเคเนาะอ่ะ ปี67ท่านผู้ชมฮะเหรียญร5ตราแผ่นดิน1เหรียญโทษทีท่านผู้ชมฮะเหรียญร6ช้าง3เสียนช้าง3เสียนชนิดราคา1สลึง1เหรียญแล้วก็มาเป็นร5ตราแผ่นดินอีก1เหรียญท่านผู้ชมฮะเอาเราวางไว้เราก็รู้สึกนี่จะเป็นเหรียญ รู้สึกจะเป็นเหรียญสลึง1หรือเฟือง1ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะไฟประปาไม่ค่อยสว่าง อันนี้เป็นสลึง1ท่านผู้ชมฮะเสียดายมากเลยเจาะรูมาโอ้โหน่าเสียดายมากๆท่านผู้ชมฮะแล้วอันนี้คืออะไรมา ที่จริงเหรียญเด็ดเยอะนะแต่ปาปาพูดไม่มันไงท่านผู้ชม <laughs> ปาปาพูดไม่มันไงเพราะปาปากังวลเรื่องดูเหรียญนะท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ1บาท ปี29ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ1บาทปี29เราได้กันมาอีกแล้วช่อฟ้าสั้นโอเคเนาะก่อนหน้านั้นปาปาได้ช่อฟ้ายาวมาด้วยแล้วเหรียญปีนี้คือ ปี29เช่นเดียวกันฮะเดี๋ยวปาปาดูใกล้ๆก่อนนะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมฮะปาปาได้ช่อฟ้ายาวมาอีกแล้วโอ้โหดีมากเลยนักสะสมท่านนี้ใจปั้มมากเลยใจปั้มมากเลยท่านผู้ชมฮะอันนี้มาลุ้น ปีพ.ศ. 2546ท่านผู้ชมฮะปี46นั้นก็จะซื้อขายกันในราคาถ้าหากเหรียญผ่านใช้ส่งต่อได้ก็ประมาณ400 420 500อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะตามสภาพผิวของเหรียญแต่ถ้าเป็นปี40ท่านผู้ชมฮะปาเริ่มต้นให้ที่ 4,200 ไปจบ 4,000 เท่าไหร่ก็มาว่าตามสภาพผิวนะสภาพผิวดีก็เกิน 4,200 ถ้าหากแย่กว่า 4,200 ก็ขายไม่ได้ 4,200 เช่นเดียวกันนะก็เข้าใจปาเนาะอันนี้เป็นเหรียญ1 บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะมาคราวนี้มาดูถุงนี้อีกสิเดี๋ยวปาขออนุญาตดันเหรียญออกไปก่อนท่านผู้ชมว่าพื้นที่เราไม่พอนะโอ้โหปาเคลียร์ยาวเลยวันนี้ปาเคลียร์กันยาวเลยแหละนี่คืออะไรเอ่ยท่านผู้ชมมาเทออกมาดูซิเทออกมาดูซิอันนี้ก็เป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญก็เป็นเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมมาสองสีที่ระลึกก็เป็นวาระปกติธรรมดาตรงนี้วางไว้นี่นะเขาอาจจะใส่มาหลายครั้งหลายคราท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญ1บาทที่ลึกสภาพผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานนะโอเคเนาะปาปาวางไว้ตรงไหนเอ่ยตรงนี้แหละอ่ะเดี๋ยวปาปาไปแยกเอาใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะปกติธรรมดานะอันนี้ก็เป็น10 บาทที่ระลึก10 บาทที่ระลึก10 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเป็นวาระปกติธรรมดาโอเคเนาะเดี๋ยวป้าปาช่วยดูเอาละ เดี๋ยว ป้าปาเลือกให้หมดท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะป้าปาวางอย่างนี้เลยเนาะป้าปาไม่แกะออกแล้วนะฮะเนาะเวลาจะล่วงเลย FC ก็จะรำคาญท่านผู้ชมฮะเหรียญตรงนี้ป้าปารับซื้อทั้งหมดเลยนะที่วางอยู่เนี่ยนะ ทางนั้นทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญนั่นแหละท่านผู้ชมเหรียญไหนที่จะขายไม่ได้ก็ไม่แต่จะเก่าจัดจนรับไม่ไหวท่านผู้ชมฮะเราได้กันมาอีกท่านผู้ชมฮะโอ้โหนี่อีกชุดหนึ่งนะ นี่อีกชุดหนึ่งเป็นเหรียญ ปี500ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ1บาทปี500สภาพสวยงามเลยท่านผู้ชมฮะสภาพสวยงามเดี๋ยวยังไงปอปาช่วยเคลียร์กับแอดมินให้นะอันนี้ก็เป็น1บาท3รอบรู้สึกเหมือนก็จะเป็นชุดที่2ชุดแรกจำได้ไหมปอปาเปิดไปแล้วท่านผู้ชมฮะเนี่ย ท่านผู้ชมฮะปอปารับซื้อจริงนะแล้วเหรียญนี้ก็ส่งมาจาก กรุงเทพจริงๆด้วยนักสะสมที่นี่ส่งมาจากเขตห้วยขวางท่านผู้ชมฮะเมื่อก่อนปอปาอยู่แถวซอยเท่าไหร่นะซอย18มั้ง <laughs> อยู่ที่ห้วยขวางแถว ประมาณแถวปอปาจำไม่ค่อยแม่นท่านผู้ชมฮะ อันนี้1บาทที่เรียกสมเด็จย่าธรรมดาวางไว้ปุ๊บอันนี้ก็เป็น10บาท2สีวาระธรรมดาท่านผู้ชมฮะวางไว้ปุ๊บอันนี้ก็เป็นเหรียญ10บาทที่ระลึกวาระธรรมดาของสมเด็จย่าคนเขาจะเก็บรวบรวมไว้เป็นชุดของแต่ละ ที่เขาชอบไงท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็น1บาทโปรยข้าววันนี้เราได้กันมา หลายหลายความสำคัญของเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้สวยงามนะก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ย ระหว่างไว้ก่อนโปรยข้าวท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญ โรงเรียนนายเรืออากาศท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญรู้สึกว่า50บาทที่ลึกกำลังจะเข้ามาอีกท่านผู้ชมฮะหากปาปาเดาไม่ผิดนะที่ปาปาเร่งทำรายการรับซื้อรู้สึกว่าจะมีนักสะสมท่านติดต่อมาอยู่เดี๋ยวเรามาคอยเคลียร์กันวันนี้เราได้รับกันมา1เหรียญสำหรับเหรียญ50บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ50บาทที่ระลึก โรงเรียนนายเรืออากาศท่านผู้ชมฮะ เนี่ยใครที่มีนะฮะทุกวาระเลยสำหรับเหรียญที่ระลึกชิ้นราคา50บาทอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น สงสัยจะเก็บไว้นานแล้วแหละท่านผู้ชมฮะนะถ้าจะเก็บไว้นานแล้วแหละ เนื้อผลิตออกมาจาก โลหะนิกเกิลทองแดงท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ ที่ระลึกเดี๋ยวป้าปาไม่เปิดแล้วแหละเนาะเวลาเรามีน้อยท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นป้าปาไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวขอดูให้เลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญ20บาท20บาทกาญจนาภิเษกท่านผู้ชมฮะเราได้กันมา1เหรียญ แบบนี้ก็จะเป็นนิกเกิลขัดเงาใช่ไหมฮะน่าจะเป็นนิกเกิลขัดเงาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะ เหรียญ ราคาอะไรนิกเกิลท่านผู้ชมฮะแบบนี้เป็นนิกเกิลขัดเงาท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ ใครที่มีสามารถติดต่อส่งขายช่องของป้าปาได้นะฮะจะเป็น20บาทวาระธรรมดานิกเกิลธรรมดาก็ได้อะไรก็ได้ประมาณนั้นท่านผู้ชมป้าปาใส่ไว้ให้เดี๋ยวเรามาดูรายการใกล้สุดท้ายแล้วท่านผู้ชมฮะเนาะใกล้สุดท้ายแล้วล่ะ ใครที่มีเหรียญประมาณตรงนี้ท่านผู้ชมฮะสามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะสามารถติดต่อส่งขายได้เดี๋ยวป้าปาดูตรงนี้ถุงต่อมาท่านผู้ชมฮะ ถุ <coughs> งต่อมาป้าปาขยับกล้องละพื้นที่ไม่พออันนี้ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็น20บาทที่ระลึก20บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะก็เป็นวาระต่างๆปัจจุบันวันนี้ราคาก็ <coughs> ปาปาก็ยังโปรโมชั่นให้อยู่นะฮะทางสภาพเป็นสภาพใหม่สวยงามโอเคไหมฮะนะจาก25บาทเป็น27บาทถ้าหากราคามีการเปลี่ยนแปลงอย่างในช่องพูดถึงในช่องของปาปาเดี๋ยวปาปาก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะถ้ามี จะ จะขึ้นจะลงไงก็ไม่ว่ากันท่านผู้ชมฮะก็สภาพผิวเหรียญให้แอดมินก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมฮะเนาะ อันนี้เป็น20 บาทที่ระลึกท่านผู้ชม20 บาทที่ระลึกวาระย่อยๆทั้งหมดเลยนะฮะหากเป็นวาระสำคัญก็ราคาค่อนข้างจะหลายร้อยนะป้าโปรโมชั่นไปให้ยังไม่จบนะโปรโมชั่นยังคือก็ยังให้โปรโมชั่นกันอยู่เพิ่มราคารับซื้อเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะเนาะเจ้าของเหรียญเขาจะได้มีกำไรท่านผู้ชมฮะเพื่อได้ส่งหาเหรียญส่งต่อได้อันนี้เป็น10 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะปื๊ดเอาวางไว้ตรงนี้ก็น่าจะเป็น10 บาทที่ระลึกใช่ไหม ป้าดูให้นะป้าดูให้ อันนี้เป็นใช่ฮะอันนี้10 บาทที่ลึกป้าไม่เอาลงแล้วนะท่านผู้ชมนะฮะเพราะเต็มพื้นที่แล้วเนาะเต็มพื้นที่แล้ว วันนี้เราได้รับเหรียญกันมาค่อนข้างจะมากเลยท่านผู้ชมฮะก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยอันนี้บอกว่าพระเศียรเอียงท่านผู้ชมฮะพระเศียรเอียงยังไงเดี๋ยวป้าตรวจ โอเคเนาะพระเศียรเอียงก็เดี๋ยวว่ากันใหม่สำหรับพระเศียรเอียงเนาะเป็นเหรียญ1 บาทพระเศียรเอียงเดี๋ยว จืบยังไงเดี๋ยวว่ากันท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป้าจะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวป้าจะเลือกดูรายการที่ เนี่ยท่านผู้ชมฮะในกล่องนี้ป้าไม่มั่นใจนะ ในกล่องนี้ป้าไม่มั่นใจเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวป้าตรวจสอบให้นะฮะท่านผู้ชมว่าเป็นเหรียญอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวว่าเป็นเหรียญอะไรยังไงเดี๋ยวป้าตรวจสอบให้นะฮะ ท่านผู้ชมฮะโอ้โหอันนี้ เดี๋ยวป้าดูก่อนนะฮะว่าคุยกับแอดมินว่ายังไงนะท่านผู้ชมฮะดูคล้ายๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ดูคล้ายๆ ป้าไม่มั่นใจใส่ตลับนี้มาเดี๋ยวแอดมินได้คุยกับเจ้าของเหรียญ เดี๋ยวค่อยว่ากันท่านผู้ชมอันนี้เป็นเหรียญรู้สึกจะเป็นเหรียญ20 บาทหรือว่าเหรียญอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าดูแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะเราได้กันมา2เหรียญท่านผู้ชมฮะได้กันมา2เหรียญนะเป็นเหรียญที่ระลึกเป็นเหรียญที่ระลึกเอาละ โอ้โหท่านผู้ชมฮะเล่นซะประปังเหงื่อตกเลยงานนี้ <laughs> เล่นซะประปังเหงื่อตกเลยรายการเหรียญทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านผู้ชมฮะ FC เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครส่งมาให้ทางช่องของประปาโอเคเนาะเราได้กันมาหลายรูปแบบหลายเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึก จะเป็นเหรียญ5 บาทปี โหประปาใส่รวบรวมไปหมดละเห็นไหมฮะเอานี้วางไว้ตรงนี้ก่อนนะของเขานะตรงนั้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะเยอะแยะไปหมดเลย1 บาท1 บาทที่ได้รับความนิยมแล้วก็ยอดจำนวนการผลิตไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะเราก็ได้มาฮะ ปีพ.ศ. 2500ท่านผู้ชมฮะแล้วก็ได้1 บาทปี29ทั้งช่อฟ้าสั้นแล้วก็ช่อฟ้ายาวท่านผู้ชมฮะแล้วก็5 บาทปี46ทับถมกันหมดเลยท่านผู้ชมทับถมกันหมดเลยโอ้โหเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมฮะ เนี่ย เป็นเหรียญหายากอันดับที่1ท่านผู้ชมฮะ หายากอันดับที่1ทั้งช่อฟ้าสั้นแล้วก็ช่อฟ้ายาวโอ้โหท่านผู้ชมฮะป่าลืมแล้วว่าอะไรบ้างเอาละรายการวันนี้เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายก็ ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญมาให้ทางช่องของปานะปาฝากขอบคุณใครที่ดูแล้วถามปาว่าช่องปานั้นรับซื้อจริงหรือเปล่าบางคนก็ได้ที่อยู่ไปแล้วก็ไม่กล้าส่งเงียบไปเลยรับที่อยู่ไปแล้วเงียบไปเลยทั้งที่ตกลงราคากันแล้วตกลงวันส่งกันแล้วแต่ก็เงียบไปเลย ก็คือหมายความว่า ปะปาเข้าใจว่ายังไม่ไว้ใจทางช่องของปะปาว่าส่งเหรียญมาแล้วจะได้เงินไหมอ้าวท่านผู้ชมฮะจำนวนเงินตรงนี้ไม่ใช่น้อยๆนะที่รับซื้อเหรียญตรงนี้ไม่ใช่น้อยๆนะท่านผู้ชมนะฉะนั้นก็ใครที่ยังกังวลยังตัดสินใจไม่ได้ยังไม่สบายใจยังกังวลอยู่ว่าเกรงว่าส่งเหรียญมาแล้วช่องปะปาจะไม่รับซื้อจริงทีนี้ปะปาถามเพียงแต่ว่าเหรียญของท่านนั้นเป็นเหรียญเด็ดที่ช่องของปะปาประกาศรับซื้อหรือเปล่าถ้าใช่ไม่ต้องกลัวท่านส่งเหรียญมาเหอะเดี๋ยวปะปาจ่ายเงินนะโอเคประมาณนั้นก็ดูไปก่อนเนาะแต่ถ้าหากจะไม่ไว้ใจก็ลองติดต่อไปลองขายที่อื่นดูก่อนท่านผู้ชมฮะถ้าเห็นว่าเขารับซื้อจริงเขาก็เหมือนปะปานั่นแหละอันนี้เปรียบเทียบนะ ถ้าท่านจะมัวกังวลไม่กล้าส่งสักช่องเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ขายเหรียญแล้วฮะนะถ้ายังไม่ไว้ใจช่องปะปาก็ส่งไปช่องพี่น้องช่องไหนก็ได้ท่านผู้ชมฮะนะพอเขารับซื้อจริงท่านก็จะเริ่มสบายใจนะถ้าหากบางเหรียญที่ช่องของปะปาประกาศรับซื้อไป ท่านก็ลองส่งมาช่องของปะปาอีกหลังจากส่งให้ช่องพี่น้องช่องอื่นแล้วก็รับซื้อจริงก็อ๋อช่องนี้ก็รับซื้อจริงช่องปะปาก็เปิดกล่องเหมือนกันแสดงว่าช่องปะปาก็คงจะรับซื้อจริงมั้งคงจะจ่ายเงินมั้งก็บางครั้งก็ไปคิดในภาพรวมตรงนั้นด้วยท่านจะได้สบายใจถ้าหากท่านต้องการหาเหรียญขายเพื่อมีรายได้เสริมให้กับครอบครัวท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้ฝากขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญจากเขตห้วยขวางรัชดาภิเษกท่านผู้ชมฮะก็เดี๋ยวรับเงินจากแอดมินแล้วก็ยังไงมีเหรียญก็ติดต่อแอดมินมาก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ